ยินดีที่พบกันนะครับ พบกันเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 7 สิงหาคม ผลการเจรจา ในระดับ รัฐมนตรีกลาโหมระหว่างไทยกัมพูชาที่ จัดขึ้นที่มาเลเซียเมื่อวานนี้นะครับก็ คณะใหญ่ ได้ผล ไปในทิศทาง ที่ผ่อนคลาย ว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ 13 ข้อตกลงที่ไทยกัมพูชามีร่วมกันเมื่อวานนี้ เป้าหมายก็คือ หยุดยิงนะครับ ไม่ เคลื่อนย้าย กองกำลัง แล้วก็ หันหน้ามาแสวงหาความ เพื่อนบ้านนะครับ <laughs> แม้ว่าบางข้อตกลงบางเงื่อนไขอาจจะ ยังเห็นต่าง ไม่ยอมรับ ก็ต้อง ค่อยๆ ให้เวลาเป็น ตัวช่วยแล้วกันนะครับ 1 เดือนมาอัปเดต ความคืบหน้านะครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดในขณะนี้นะครับ มรรคผลความเป็นอย่างเป็นรูปธรรม ทำอย่างไรถึงจะให้พี่น้องที่อยู่ ตามแนว ชายแดนนะครับ จะได้กลับ บ้าน สักทีนะครับด้วยความ มั่นใจว่า จะไม่ ตูมตามอีกนะครับก็ ติดตามแล้วก็หวังว่าจะ ไม่มีอะไรเกินเลยมากไปกว่าที่ผ่านมานะครับเป็นกำลังใจให้ ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแหละนะครับ วันศุกร์นะครับสุดสัปดาห์นี้ มีฟุตบอลนัดสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กหงส์นะครับ ลิเวอร์พูลจะ ลงเล่น Community Shield ในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกกับ คริสตัลพาเลซนะครับ แชมป์ FA คัพ ในวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับจากที่เวมบลีย์นะครับ กับคริสตัลพาเลซยังมีเรื่องที่ต้องสะสางใน กรณีของ <laughs> มาร์เกฮีนะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ มะรืนนี้ก่อนเกมถ้ามีอะไร คืบหน้าก็น่าจะเห็นในช่วงนี้แหละนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะล่าสุดนะครับ เบนจามิน <laughs> เชสโก ตัดสินใจเลือก ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ Here We Go เป็นที่ เรียบร้อยนะครับก็เหลือแต่ จะหลด ปากกาเซ็นอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ สร้างความผิดหวังให้กับ แฟนคลับ ทูนามี่นะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่หมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ แหมมันมองไกลอ่ะตัวตายตัวแทนกรณีอเล็กซานเดอร์อีซักซึ่งกลายเป็น เด็กเกเรไปแล้ววันนี้นะครับ ถ้า รั้งอีซักไว้ไม่ได้ก็ต้องหาตัวตายตัวแทน เบนจามินเชสโกก็เป็นเป้าหมายหนึ่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่ง น่าจะ พลาดไปแล้วนะครับ นั่นก็ส่งผลกระทบถึงดีลระหว่าง ลิเวอร์พูลกับอเล็กซานเดอร์อิซักนิวคาสเซิลยูไนเต็ด มากทีเดียวนะครับ ก็ต้องยืดเยื้อกันออกไปเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับ โอ้บรรยากาศการ ย้ายออกจากทีมของดาร์วินนูนเยสสร้าง ความสะเทือนอกสะเทือนใจให้กับเหล่าเด็กหงส์ อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ3 ปีที่ดาร์วินนูนเยสอยู่กับลิเวอร์พูล ด้วยสถิติค่าตัวสูงสุดของสโมสรนะครับ ในวันนั้น เอาล่ะผลงานอาจจะไม่เปรี้ยงปร้างอย่างที่คาดหวัง นะครับ เมื่อ มองว่า ดาร์วินนูนเยสเนี่ยจะต้องเข้ามาแบกรับความรับภาระนะครับต่อจากโรเบโตเฟมิโนนะครับรวมทั้งอาจจะก้าวหมายรวมไปถึงซาดิโอมาเน่ด้วยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างนั้น แต่เหลือเชื่อนะครับ3 ปีที่ นูนเยสอยู่เนี่ยแม้ว่าผลงานอาจจะไม่ กระฉูดแตก อย่างที่บอก สีสัน ความทุ่มเท ความมุ่งมั่น สีหน้าแววตา นะครับ ทั้งในโลกโซเชียล ทั้งในสนามนะครับ เรียกว่าสร้าง ภาพจำนะครับให้กับ เด็กหงส์กัน นั่นทำให้ พอ ดาร์วิน นูนเยสจะต้อง จากลาลิเวอร์พูลทั้งที่ เจ้าตัวเองก็คงไม่อยากจะ แยกทางกันไปในลักษณะ นี้นะครับ ด้วยอายุอานามเพียงแค่ 26 ปีท่านเองสัญญายังเหลืออีกตั้ง 3 ปี ก็เป็นความ ผิดหวังนะครับทั้งเขาคงผิดหวังในตัวเองแหละนูนเยสนะครับ เด็กของเองก็ถึงแม้จะว่าจะผิดหวังนะครับแต่โดยภาพรวม ในความเป็นเด็กของคนหนึ่งเนี่ย ไม่มีอะไรต้องไปตำหนินะครับ สิ่งที่ ดาร์วิน มอบให้ลิเวอร์พูลในตลอดเวลา 3 ปีที่อยู่ร่วมสโมสรเนี่ยโอ้โหนะ เป็นส่วนสำคัญกับความสำเร็จ ของลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับและดาร์วิน นูนเยสก็จะอยู่ในใจของพวกเรา ตราบนานเท่านานแหละนะครับ ไปซาอุดีกับอัลฮิรานนะครับ ก็หวังว่าจะ เอาล่ะ <laughs> เก็บเงินไปได้เป็นกอบเป็นกำสัก 2-3 ปีนะครับบ่มเพาะ ความมั่นใจนะครับ บางที นะไม่แน่ใจว่า <laughs> ปกติ หลายๆสัญญาหลายๆฉบับนะครับกับนักเตะเนี่ยมี แนบท้ายนะครับ ซื้อคืนได้ ให้สิทธิ์การ ซื้อคืนได้ ในอนาคตนะครับถ้า สโมสรเก่าต้องการ ไม่รู้ว่าดีลของนูนเยสเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับแต่อายุยังไม่มากนูนเยสยังมีเวลานะครับบางทีก็ มันข้างหน้า ใครจะไปรู้นะครับ ยังไม่สรุปนะครับลิเวอร์พูลจะลงเล่น Community Shield กับคริสตัลพาเลซอยู่แล้วในวันอาทิตย์นี้นะครับแต่ดูเหมือนว่า หลังบ้านลิเวอร์พูลนี่ทำงานอย่างหนักเลยช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดีลกับอเล็กซานเดอร์อิซักตามข่าวนี่เห็นว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับ ดีลของมาร์คเกฮี และเราก็เชื่อว่าถ้า สถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ คริสตัลพาเลซก็ต้องการเงิน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาจจะไม่ต้องการเงินเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจ้าของสโมสรเขาก็เงินถุงเงินถังแหละนะครับ เป็นเจ้าของสโมสรอัลฮิรานด้วย <laughs> ที่ซาอุดีอาระเบีย แต่ว่า ในกรณีของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยโอ้ตัวตายตัวแทน เยอะยิ่งเฉพาะมาพลาด การได้ตัวเบนจามินเชสโกนะครับ แบบ โดนปาดหน้านะครับ <laughs> ก็ทำให้ สถานการณ์มันก็จะยืดเยื้อไปอีกนะครับภาพรวมลิเวอร์พูลตอนนี้ โอ้โห ขนาดว่ายังไม่นับว่าดีล ที่จะเกิดขึ้น ใน ตลาดฤดูร้อนที่เหลือเวลาที่เหลืออยู่ในเดือนนี้นะครับ โรดริโก อิซัก เอฮี เอาแค่ ความเคลื่อนไหว 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนแปลงภายในทีมลิเวอร์พูล มากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ นักเตะ พาเลซเดินเข้ามา ร่วมสโมสรลิเวอร์พูล เป็นนักเตะในระดับคาดหวัง วางรากฐานสร้างทีมในอนาคตทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดินเวสนะครับเจเรมี่ฟริมปงมิรอสเคอร์เคส ฮูโกเอกิติเก้นะครับ หรือแม้กระทั่ง จอร์จี้มาบาดาสวิลลี่ซึ่งมาร่วมทีมแล้วในฤดูกาลนี้นะครับนี่ไม่นับ พวก โทษ <laughs> ไอเด็ก <laughs> รุ่นเด็กรุ่นจิ๋วนะครับ วูดแมน ไรท์อย่างเงี้ยนะครับ สิบย้ายออกไปก็ นะ ระดับเสาหลัก ของทีมหลายคนนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ชัดเจนนะครับหรือแม้แต่ดาวินนูนเยสล่าสุดนะครับ คีวินแคเลเฮอร์ก็ ต้อง อำลาทีมไป แนทฟิลิป ใครอีก ลุยส์ดีอาส <laughs> เนี่ย ปีนี้ลิเวอร์พูล เปลี่ยนทีมเปลี่ยนแปลงภายในทีมมากจริงๆนะครับเรียกว่าแทบจะจำ แม้จะเรียกว่าจำไม่ได้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผู้เล่นหลักหลายคนก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าถือว่าท่านเนี่ยนับจำนวนตัวผู้เล่นนี่ถือว่าเปลี่ยนแปลงมากที่สุด ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เช่นเดียวกันนะครับกับเม็ดเงินที่ ทุ่มลงไปนะ กว่า 300 ล้านปอนด์ตอนนี้นะครับ รวมๆนะครับ รวม add-on แล้วเนี่ยก็กว่า 300 ล้านปอนด์ไปแล้ว ในฤดูกาลเดียวภายในระยะเวลาไม่ถึง 2 เดือนนะครับ แต่ก็นี่แหละความฉลาดของการบริหารของ หลังบ้านลิเวอร์พูลนะครับ แม้ว่าจะใช้เม็ดเงินกว่า 300 ล้านปอนด์แต่ว่า ผู้เล่นที่ ขายออกไปนะครับ ก็สร้าง ดุลบัญชีได้ ดีทีเดียวนะครับ กลมๆตอนนี้ลิเวอร์พูลขายนักผู้เล่นออกไปเนี่ย รวมเม็ดเงินได้กว่า 200 ล้านปอนด์แล้วนะครับ <laughs> นั่นแสดงว่าหากลบกลบหนี้แล้วเนี่ยตอนนี้ จ่ายไปประมาณสัก100 ล้านปอนด์นะครับ ก็ ถือว่าเป็นวินัยทางการเงินการคลังของลิเวอร์พูลนะครับ และก็น่าจะเป็นการสร้าง ทีมในอนาคต สร้างความสำเร็จ ภายใต้การนำของอาร์เนอร์ ชล็อตอย่างแท้จริงนะครับ ถือว่าเป็นทีมของอาร์เนอร์ ชล็อตอย่างแท้จริง หลังจากนี้ ก็น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง ก่อนเกม Community Shield มาพบกันนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ มีสุขทุกคนยินดีที่ได้พบกัน สวัสดีครับ